ค่ะมื้อนี้เข้าป่าอีกคือเก่านะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เข้าป่าบ้านหนองหางคือเก่านะคะตำบลหนองห้างอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้าพี่น้องไปไปหลุนไปเก็บเห็ดนำคนมักเลาะจ้าพุ่นเพิ่นกำลังหาเห็ดอยู่จ้า นี่เราเดินมาเจอเห็ดตาโล่นะคะ ทุกคน ขี้เก่าเขานั่นแหละแต่ว่ามันหักดอกใหญ่เนาะนี่ ว้าว ตาโล่ก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ อืมสามดอกค่ะ อีกแล้วจ้าสามลูกทุกคน โอ้กำลังงามเลย นี่สี่ลูกค่ะพี่น้องนี่ลูกหนึ่ง โอ้ เห็ดตาโล่นะคะทุกคนค่ะนี่สี่ลูกสวยๆเลยจ้า อ๋อนี่ลูกว่าท่านไง ลูกหลา ลูกนั้นบ่เอา ถือฝนหลายโหดเกินไป อยู่หันบัดเห็นสามดอกไปทาง หืม ให้เลยจะเป็นหรือบ่
เห็น
นี่เด้สามดอกนี่ แล้วทุกคนเจออีกแล้ว นี่ใกล้ๆอืม อุ้ย ท้องห้อง โอ้ย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหวเลยเด้อ เรือกินนมพิษกระเพาะหรือบ่เนาะ นี่เอา มันมีตัวเป็นแป้นเหยียบเลยเด้
อืม
เฮ้ย โอ้นี่สิบานแล้วเริ่มสิขึ้นดอกแล้วนี่
นี่เลย
อู้ย ขาเพิ่นใหญ่แฮงเนาะ อุ้ย ใหญ่ด่วนเลยนั่น คักหลาย บ่เอาจ้ะ นี่ ดอกแบบนี้ละกำลังกินพี่น้องดอกใหญ่ เนาะ เอา โดนแหละ อืม หมูใหญ่ๆเด้อเนาะ โอ้ย ยังไงขี้ดินเพิ่นเด้อดอกนั่น สอง อุ้ยนั่นตัวนั้นมีขาได้นะ เพราะว่าตัวนั้นอยู่ในขี้ดิน นี่ขาเพื่อน เอาเอาตัวนี้ก่อน ไปปลาหกนี่ เครือยานางก็มี เอา อืม เอาผีก่อนเนาะ อิหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดพี่เบื่อบ่ อืมเป็นหมูเป็นหมูอยู่ นี่ข้างใน
บ่นี่
อุ้ย พี่น้องมาเบิ่งเอาเนี่ย มาเก็บ มาจุ่มกันเนี่ย สวยงาม เห็ดตาโล่ออกเป็นจุ่มนะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่บูป่าจวด จวด จวดนี่ หวานหวานค่ะ งานของเราวันนี้จ้าได้เห็ดตาโล่ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หาบ่เห็นหมู่เพิ่นเนาะหาจั่งใดก็บ่เห็นนะคะ แต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่เด้อล้างออกแล้วก็สิได้ประมาณเกือบสองโลอยู่เนาะ นี่จ้ะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะมื้อนี้ค่ะ จ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าบ๊ายบายจ้า